ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกเล่า
สนับสนุนโดย โตโยต้าชัวร์ความคุ้มค่าที่โตโยต้ารับประกัน แสบทั้งคู่ ควิกแสบ แสบเข้าเส้น สก๊อตรังนกแท้ รอยัลพรีเมียม อีกระดับของคุณภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับบอกเก้าเล่าสิบนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างนี้
ครับผม
ห้าโมงเย็น
วันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอยู่นะครับเมื่อวานนี้เราก็ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะฮะ
ครับ เมื่อวานไปเออไปไหว้พระนเรศวรไปไหว้สมเด็จพระพุทธชินราช
อ่า แต่วันนี้ฮะวันนี้เรามาเปิดรายการที่ วัดนางพญา นะครับ
ทำไมน้องเป๊กถึงพามาที่วัดนางพญาอย่างนี้บอกว่าอาน้องเป๊กมีพระนางพญาด้วย
ใช่ครับก็คือเป็นเป็นพระที่ค่อนข้างดังที่จังหวัดนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีก็ถือว่า ถือว่า
คือเรียกว่าพระพระนางพญาเนี่ยเป็นหนึ่งในเบญจภาคีซึ่งก็ประกอบไปด้วยหนึ่งนี่คือสมเด็จวัดระฆังนะฮะสองคือพระซุ้มกอสามคือพระรอดนะฮะลำพูนสี่คือพระผงสุพรรณนะฮะแล้วก็ห้านี่คือนางพญา
อ๋อองค์หนึ่งมูลค่าเป็นล้านล้านบาทเลยเหรอ
หลายหลายล้านนะฮะไม่ใช่เป็นล้านเดียวนะฮะหลายล้าน
ประมาณกี่ล้านฮะ
สองล้านบางองค์ก็สองสามล้านแล้วแต่ว่าสวยไม่สวยด้วยครับ
สวยไม่สวยอ่า
ว้าย
นะฮะ
ราคา
แล้วเขามาหากันอย่างนี้เหรอฮะ
อย่างนี้นะครับในสมัยครั้งแรกที่เราค้นพบกรุวัดนางพญาเนี่ย
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่ห้ากรุแตกก็คือลักษณะของเจดีย์จะเก็บ พระไว้ในไหต่างๆแล้วเก็บไว้เพื่อสืบทอดพุทธศาสนาเราเชื่อว่าการเก็บพระหรือทำพระเนี่ยไว้สืบทอดพุทธศาสนาแต่ว่าที่สำคัญคือนางพญาคำว่าชื่อจากที่ว่านางพญาเนี่ยคือพระวิสุทธิกษัตริย์แม่สมเด็จพระนเรศวรทรงทรงคิดว่าทำยังไงจะช่วยสามีช่วยลูกที่จะไปรบก็เลยสร้างพระ
อ่า
แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์แล้วก็แจกจ่ายทหารและบางส่วนก็เก็บเอาเก็บใส่ไหแล้วก็มาเก็บไว้ในเจดีย์องค์นี้
อืม
อ่า
เพื่อเชื่อว่าจะได้สืบทอดพุทธศาสนาถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาประเทศไทยก็ยังมีรู้ว่าประเทศไทยมีศาสนาพุทธอยู่เพื่อสืบทอดศาสนา
ครับ อ่า
แล้วพอระยะเวลาผ่านมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเกิด ปริร้าวขึ้นมาแล้วก็เป็นโพรงคนก็เห็นก็เด็กวัดใครต่อใครเห็นก็กลับเข้าไปล้วงดูก็เห็นอ๋อข้างในมีกุพระก็หยิบออกมา
อ่า
แต่ที่ดังเพราะว่าเจ้าเมืองพอคนพิโลกก็เป็นรู้ว่าเป็นกุเก่าเป็นวัดเก่าก็นิยมหากันพอตอนแรกเจอมันพันองค์นิดๆหน่อยๆแล้วคนก็เริ่มกรุหากันทั้งเมืองขุดทุกรูทุกเจดีย์ที่มีในวัดเสร็จแล้วก็ที่ดังที่สุดก็คือได้รับคำชมจากรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่ห้าเสด็จมาเมืองพิษณุโลกเจ้าเมืองก็นำพระนางพญาถวายก็เลยแล้วพระองค์ก็ชืมว่าสวยสวยดีแล้วก็ลักษณะรูปทรงเป็นชื่อมงคลเป็นนางพญาเป็นเสน่ห์ใครห้อยแล้วก็จะรู้สึกมีเสน่ห์
อ่า อ่า อ่าฮะ อ ม อ่าฮะ อ่าซึ่งก็จะอืม
และแม้กระทั่ง เจอทุกเจดีย์แม้กระทั่งตอนที่ท่านปรับถนนเส้นข้างหน้าวัดนะครับนี่ถนนเส้นหน้าวัดที่เราเห็นกันถนนเอเชียกันเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่า คนงานไถกำลังไถเพื่อจะเกลี่ยดิน ก็เจอเจดีย์เจอเจอไหฝังอยู่เพราะอะไรเงี้ยครับ ก็เจอทั่วในเขตตรงนี้เพราะ แปดหมื่นสี่พัน องค์
แล้วที่นี่แบบว่าเจดีย์ไหนฮะที่เขาบอกว่าถึงเวลาขุดไปแล้วต้องรีบเอามาคืนกันฮะที่พิษณุโลกเนี่ยฮะตรงไหนฮะ
กรณีหนึ่งล่าสุดใช่ไหมครับนั่นคือกุฏวัดราชบูรณะกุฏล่าสุดอีกกรุหนึ่งนางพญามีหลายมีหลายมีหลายกรุกรุนี้
ครับ อ๋อวัดราชบูรณะที่เนี่ยนะฮะ
อืมมีหลายกลุ่
ใช่ครับ อันนี้คือกรุวัดนางพญาแท้
ทำไมที่วัดราชบูรณะเป็นยังไงฮะ
กรุวัดนางเจ้าวาดองค์เก่า ท่านก่อนหน้านั้นท่านก็สร้างพระนางพญาแล้วเก็บไว้พอเก็บไว้เสร็จแล้ววันหนึ่งก็เกิดรอยร้าวเหมือนกัน
อืม
อืม
เนนก็ไปเห็นในคือกวาดลานวัดอยู่ในพงหญ้าแล้วเห็นรูก็เลยมุดเข้าไป พอมุดเข้าไปเสร็จก็เจอไหประมาณห้าหกไหแล้วข้างในก็มีพระนางพญาอยู่ข้างใน
ครับ
อ่ะก็เลยแล้วก็มีการเอาออกมาจำหน่ายเพื่อจะบูรณะซ่อมแซมเจดีย์แต่แต่ที่เอามาเนี่ยไม่ได้ทำพิธีรุ่นแรกๆคุณแรกๆที่ไปขนมาก่อนเนี่ยไม่
อืม
อ๋อ
ทำคือเห็นพวกเด็กวัดใครต่อใครก็ไปเอาเอากันมาเนี่ยแล้วไม่ทำพิธีขอขอออกมาเพื่อจะมาสร้างวัด
อ๋อเวลาจะ เวลาจะทำเวลาจะไป
อ๋อ
ใช่
เอาเวลาเจอปุ๊บเนี่ย
ผีตามผีตาม
คือไม่ใช่มีสิทธิ์จะไปหยิบได้เลย
อุ้ยเขาต้องมีการล้อมสายสิญจน์สวดมงสวดมนต์ทำพิธีใหญ่
ไม่ได้ อ่า
อ๋อเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเบรกหน้าทำไมก็ถึงต้องเอามาคืนกันที่วัดราชบูรณะพิษณุโลกเนี่ยกำลังเป็นข่าวดังตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นข่าวดังมา
เลย อ่า อ่า สักพักหนึ่งแล้ว
สัก
สักพักหนึ่ง
สัก
พักนึงแล้ว
แล้วครับ
พักหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเราอยากจะรู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยจะได้บอกเก้าเล่ากันสิบให้สมรายการหน่อยนะฮะว่า
อ่า
ทำไมมันถึงเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่จะกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบครับ
อ่า
บอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยเชลไดรหนึ่งยอดขายอันดับหนึ่งพิฆาตปวกมดแมลงสาบ ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดีขึ้นได้จริงๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศ
เอาละครับกลับเข้ามาสู่บอกเก้าเล่าสิบกันต่อนะครับเมื่อกี้คุณมดดำพูดไว้นะฮะเกี่ยวกับกรุของนางพญาที่แตกก็ต้องมีคนเอามาคืน
เดี๋ยวเราไปกันเลยได้ไหม
นะฮะ อันนั้นที่ไหนนะฮะ
วัดราชบูรณะครับผม
วัดราชบุรณะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเราเรายกยอดไปที่นู่นก่อน
ครับตรงนี้
แต่ตรงนี้เนี่ยผมอยากรู้อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อวัดนางพญามีที่มาที่ไปยังไงฮะอาจารย์ฮะ
วัดนี้นะครับชื่อวัดนางพญาเพราะเป็นวัดที่สร้างโดยพระวิสุทธิกษัตริย์ซึ่งเป็นแม่สุพรรณเรศวรซึ่งเป็นนางพญาเป็นเจ้าหญิงอยุธยาที่มาแต่งงานกับเจ้าชายหรือเป็นขุนนางคือแค่ว่าเป็นเจ้าชายของเมืองพิษณุโลกคือพระมหา
อืม
คือ
ธรรมราชา
พระมหาธรรมราชา
พ่อสุพรรณเรศวรเมื่อแต่คำว่าพระมหาธรรมราชาเนี่ยเป็นยุคเดียวกับ พระสุริโยไทยคือเป็นร่วมรุ่นกันมาเนี่ยปรากฏว่าอายุมากแล้วก็มีเมียหรือมีพระมเหสีดั้งเดิมอยู่ที่เมืองพิษณุโลกดังนั้น
อ่า อ่าฮะ อ่า
ก็เกิดอาการความขัดแย้งระหว่างเมียหลวงที่เป็นมาจากอยุธยากับกับเมียเก่าๆดั้งเดิมที่อยู่พิษณุโลกก็มีการสร้างวัดแข่งกัน
ที่มีอยู่ อ่าฮะ
โดยโดยพระนางเนี่ยก็สร้างวัดนี้นะครับวัดนางพญาขึ้นพร้อมสร้างบูรณะสร้างพระเครื่อง แปดหมื่นสี่พัน องค์ขณะที่ เมียเก่าก็สร้างวัดเล็กๆอยู่วัดหนึ่งอยู่ท้ายวังที่ชื่อว่าวัดสุดสวาทเป็นการแข่งกันของผู้หญิงสองคน คือผู้หญิงที่ชื่อว่าพระวิสุทธิกษัตริย์สร้างวัดนางพญาคนก็เรียกวัดของผู้หญิงที่เป็นเจ้าจากอยุธยาว่าวัดนางพญาและเรียกวัดของเจ้าหญิงเมืองเล็กๆเจ้าหญิงดั้งเดิมของเมืองเนี่ยว่าวัดสุดสวาท
อ่า อ่า อ๋อ
นี่เป็นที่มาของชื่อว่าทำไมต้องชื่อต้องชื่อนางพญา
แต่ว่าสุขสวัสดิ์ยังอยู่ไหมฮะทุกวัน
อ๋อ
อยู่ครับอยู่ละอยู่อยู่ที่ท้ายเลยวังจันทร์ออกไปหน่อยหนึ่งเป็นวัดเล็กๆเป็นวัดของ
ก็ยังอยู่ อ๋อ
ชายาเก่าของพระมหาธรรมราชา
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูร่องรอยนะฮะของกรุนางพญาที่คุณดอนบอกนี่นะฮะว่าแตกไปแล้วแล้วมีคนเอามาคืนที่วัด
ครับผมราชบูรณะครับ
ราชบูรณะ
ป่ะ
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวน้องเป๊กไปด้วยกัน
โอเค
นมัสการ
อ่าเจริญพรจ้ะ
ครับ
ครับ
คือจริงๆเมื่อกี้เราคุยกันนะฮะว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของพระนางพญากรุแตกนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาแตกที่วัดนี้ด้วยแล้วก็มีคนเนี่ยนำไปแล้วก็เอากลับมาคืนด้วย
อ่าใช่ อ่าใช่
นะฮะเพราะกลัวอาถรรพ์กัน
เขาเจออะไรกันบ้างครับ
อืม อ่าส่วนมากก็จะเจอพระพิมพ์นางพญานะ อาจจะเป็นพิมพ์เขาโค้งพิมพ์เขาตรง
อ่า ฮะ
อ่าคนที่เขาเจอเขาที่แรกคือลักษณะเมื่อไปเจอแล้วไม่ได้บอกกับทางวัดไม่ได้บอกอะไรก็เลย
อืม หยิบกันไปเอง
อ่าอ่าหยิบกันไปเองเมื่อหยิบกันไปเองก็เลยตกไปกลางคืนก็ฝันนะ
ฝันว่า
ว่ามีคนแก่ไปทวง
เป็นคนแก่
อ๋อ
แต่เป็นคนแก่
คนแก่คนแก่ลักษณะไหนฮะ
อ่าลักษณะแก่ๆหลังงอมๆน่ะนะหลังค่อมนะ
อ๋อ
แล้วก็มาบอกให้เอาไปคืนลักษณะนี้นะ
ก็เลยเอามาคืนกัน
เขาก็เลยเอามาคืนเมื่อเอามาคืนก็เลยมาเจอกันเยอะขึ้นเรื่อย
อ๋อถ้างั้นขอชมหน่อยไหมครับแตกตรงไหนฮะ
อ่า <coughs> แต่ตรงบริเวณนู้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นมาเนี่ยมามา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปาคุณมดดำ วงงูเงี้ยวคิ้วขอกัดนะฮะคุณมดดำฮะ
ไหนแตกไหน
ตรงตรงไหนฮะ
<coughs> จะมีบริเวณเนี่ย
บริเวณนี้เลย
<coughs> บริเวณนี้เลยนะ
บริเวณนี้นะฮะ
บริเวณนี้ อ่าตรงนี้จะเป็นแนวกำแพงมาจากโน้นแนวกำแพงโบราณจะยาวมาตรงนี้
ครับ
ครับ
แล้วจะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้
อืม
อ่าตอไม้ที่เขาเผาตอไม้ที่ต้นใหญ่ๆแล้วก็เผาไฟมันก็ไหม้ลึกลงไป
อ๋อ
พอไฟไหม้ลึกลงไปก็ไปเจอไปเจอไหปากไหนะ
ฮะ
พอเจอปากไหก็ขุดครับ มันจะตั้งอยู่ในแนวกำแพงนี่ไหในแนวกำแพง
อ๋อ
สันนิษฐานว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสท่านบรรจุเขาไว้
แต่ไม่ใช่ถึงเออสมัยพระนเรศวรอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
<coughs> แต่ไม่ถึงนะสมัยสี่ร้อยปีจะไม่ถึงสมัยพระนเรศวร
อ่าเท่าที่เท่าที่ดูแล้วมีคนมาพิสูจน์ยังครับว่ากี่ปี
มาพิสูจน์แล้วบอกว่าตกประมาณสักร้อยกว่าปีแหละนะ
ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีร้อยกว่าปีนะฮะน่าจะเป็นเจ้าอาวาสยุคแรก
ร้อยกว่าปี <coughs> นะ ยุคแรกๆองค์กรท่านทำเขาไว้อ่า
ๆองค์กรหลวงพ่อเหรอฮะ
องค์กรหลวงพ่อนี่
แล้วปรากฏว่า เขาที่ข่าวอยู่ที่ว่ามันต้องเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลย
อ่าใช่
ที่ประชาชนเนี่ยโอ้โหอยู่กันไม่ได้ต้องเอามาคืนกันซะส่วนใหญ่
คือ
บางคนก็เจออาถรรพ์กันขนาดไหนฮะ
คือคือเจออาถรรพ์ก็คือมีคนแก่นั่นแหละมาไปทวงบอกว่า
อ๋อ มีอีกไหมฮะนอกจากคนแก่ไปทวงแล้วมีไหม
มีคนแก่ก็มีคนหนุ่มๆเขาก็ฝันก็หลายคนน่ะนะก็หลายคน
ฮะ ฝันเห็นคนแก่คนเดียวกันเนี่ย
อ่าฝันคนแก่คนคนเดียวกันไปทวงมา
คือฝันเดียวกันหมดเลย
เออ
อ่าฝันคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยบอกคนลักษณะเดียวกันที่มาเล่าให้ฟัง
โอ้
เห็นบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยนะครับนอกเหนือจากมีการบูรณะวัดแล้วนะฮะแล้วก็หาเงินเข้าวัดแล้วก็ยังมีการช่วยเหลือนะฮะคนที่แบบว่ายากไร้ด้วยอย่างเช่นกรณีของมีน้องคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมีสองเพศ
อ่า อ่า อ่าใช่ อ่าใช่
อันนี้คือกรณีไหนฮะ
กรณีที่สองเพศนี้ก็ได้ทราบข่าวจากไทยรัฐเดลินิวส์นะ
ครับ
ว่ามีเด็กสองเพศเขาลงข่าวหนังสือพิมพ์ก็เลยนึกสงสารก็เห็นใจว่าคนเราเป็นเพื่อนร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายด้วยกันก็ไปช่วยทางวัดก็ไปช่วยนะ
อ่า อ๋อมีอีกนะฮะมีรู้สึกจะเป็นน้องไบเบิล
น้องไบเบิ้ลน้องไบเบิ้ลนี่ก็ แม่เป็นมะเร็งนะแม่เป็นมะเร็ง
อ่า
อ๋อที่เพิ่งเสียชีวิตไป
อ่
เพิ่งเสีย
ที่เสียชี
า
ชีวิตไปฮะใช่
วิตไป
ครับ
ก็ได้ทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เลยไปช่วยนะ
ฮะ
ก็เห็นแล้วก็เขาก็ลำบากได้รับความเดือดร้อนก็ไปช่วย
แต่ว่าที่ช่วยโดยตรงเลยซึ่งแบบอยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเลยเนี่ยก็คือน้องคนหนึ่งซึ่งเกิดมาพิการไม่มีรูทวาร
ไม่มีรูทวาร
สวัสดีครับ
น้องหยาดนะฮะแล้วก็คุณแม่ละออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ที่น้องหยาดนี่คือไม่มีรูทวาร
ค่ะ
นะฮะคือจริงๆตั้งแต่เกิดมาน้องหยาดไม่มีรูทวารตั้งแต่เกิดเลยเหรอครับ
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ครับแล้วคือเรารักษาหรือว่าทำยังไงฮะในช่วงแรก
ก็พาไป พอคลอดก็หมอส่งตัวไปที่กำแพงเพชร
ฮะ
พอ หมอ หมอที่กำแพงเพชรทำไม่ได้ ก็เลยส่งไปนครสวรรค์
ครับไปทำอะไรฮะ
อืม
ไปผ่าตัด
ไปผ่าตัด
ไปผ่าตัดเพื่อที่จะฝังท่อเข้าไปที่ท้อง
ค่ะ
เพื่อเวลาทานอะไรไปจะได้ออกมาทางท้องได้ทางช่องท้อง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นพอโตขึ้นมาอีกหน่อยเห็นบอกว่าเย็บปิดละ
เย็บ เย็บปิด
เย็บปิดแล้วก็ไปผ่ารูทวาร
จ้ะ
ให้มีคือแบบก็เสริมสร้างรูทวารขึ้นมาใหม่นั่นแหละ
จ้ะ
ต่อเข้ากับลำไส้
จ้ะ
แล้วเป็นยังไงฮะดีขึ้นไหม
ก็ตีบอีก
หมายถึงยังไงฮะไปผ่าตัดที่นครสวรรค์
ค่ะ
ปรากฏว่า รูปิดเหมือนเดิม
จ้ะ
ก็คือไม่สำเร็จ
คือไปตีบตีบลงไปอีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ตีบไป ก็ไม่ถ่าย ถ่ายไม่ออกอีก
ถ่ายไม่ออกอีก ปกติแล้วนะฮะเดือนหนึ่งเนี่ยถ่ายกี่ครั้ง
เขาจะไม่ค่อย ถ ถ่ายแบบเกือบทุกวัน แต่ อ จะออกพอเปื้อนกางเกง
ออกพอเพื่อนกางเกง
ค่ะ
เห็นบอกว่าครั้งวันหนึ่งเดือนเดือนเดือนหนึ่งถ่ายประมาณสามครั้งเองเหรอ ที่เมื่อกี้คุณแม่บอกหรือไง
ไม่ไม่ใช่ ไป ไปควักอึออก
อ๋อต้องไปควักต้องไปควักอึออก
จ้ะ
ต้องไปควักอุจจาระออกจากตัวน้องเพราะว่าออกมาไม่หมด
ออกมา มันไม่ออก มันจะแข็งเป็นตรงที่รอยผ่าตัด
ออกจะแข็งตรงนี้เลย
ค่ะ
อ๋อ
อึมันจะไปค้างอยู่ช่วง ช่วงที่รอยผ่าตัด
สุดท้ายแล้วจะทำยังไงฮะตอนนี้
หมอนครสวรรค์ก็ส่งกรุงเทพ โรงบาลรามา
ส่งไปที่โรงพยาบาลรามา
ค่ะ
แล้วคุณหมอที่โรงพยาบาลรามาบอกไหมครับว่ามีทางรักษาหรือจะทำยังไงให้ได้บ้าง
หมอทางนู้นเขาก็ผ่าตัดให้
หมอตรงนี้ผ่าตัดให้
อายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
เก้า ขวบค่ะ
เก้าขวบแล้ว
เก้าขวบนะฮะ
แต่ก็คือเดี๋ยวก็ต้องค่อยๆรักษากันไปซึ่งหลวงพ่อก็ยังดูแลอยู่
ค่ะ
ครับผมนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้ทางรายการก็ช่วยเหลือดูแลด้วยเหมือนกัน
นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ช่วยเหลือนิดหน่อยนะฮะ
นะฮะโอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆครับ
ครับขอบคุณครับ ไปนอนอยู่ข้างๆเขา
ก็ก็ตายจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ในหลุม
เขาอยู่ในหลุมใช่ไหม
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่สองสนับสนุนโดยเติมเต็มชีวิต smart จี เอส เอ็ม ซิมเดียวอยู่ เจเล่บิวตี้บิวตี้ทุกที่บิวตี้ทุกเวลา
ว้าย
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว โอเคคุณมดดำคุณเป๊ก ไปมุดอะไรฮะเนี่ย
เขาบอกให้มุดใต้ท้องเรือแล้วจะแบบว่าจะดี
อ๋อเรือลำนี้คือเรือเป็นเรือพระที่นั่งรับเสด็จนะฮะของรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่า ตั้งเอาประดิษฐ์เอาไว้อยู่ที่
เป็นเรือเก่าแก่
วัดราชบูรณะนะครับเมื่อกี้คุณมดดำต้องลอดใต้ท้องเรือแบบนี้เขาบอกว่าจะโชคดีมีเงินทองไหลมาเทมา
เขาว่าอย่างนั้น
นะฮะ
ทำอะไรรอดฝั่งครับ
อ๋อทำอะไรรอดฝั่ง
ฮะ
รอดนะครับเหมาะรุดเหมาะรอดละทำอะไรรอดทุกอย่าง
อ๋อรอดทุกอย่างรอดทุกอย่างนะฮะ
ทุกอย่าง
รอดทุกอย่างนะครับเอ๊ะประวัติเป็นยังไงฮะเรือลำนี้
เรือลำนี้เป็นเรือที่ใช้ชาวพิษณุโลกสร้างขึ้นมาเพื่อรอรับเสด็จ
ฮะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเมื่อคราวเสด็จเมืองพิษณุโลกในการเสด็จเมืองพิษณุโลกนี้เรือที่เรือกลไฟที่เข้ามาเนี่ยครับเรือลำใหญ่เข้าไม่ได้
ครับ ครับ ฮะ
ก็มีเรือลำน้อยใครได้เข้ามาเนี่ยก็คนต่างถิ่นก็ไม่รู้คุ้งน้ำ ร่องน้ำลึกอยู่ตรงไหนก็ต้องเอาเรือเนี้ยไปขนาบข้างเพื่อที่จะรอละเพื่อจะควบคุมให้เรือเสด็จเข้ามาได้
อ่า ครับ
อย่างดังเห็นในรูปเนี่ยนะครับเรือเสด็จก็จะเข้ามาได้นะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็แล้วก็มีเรือเล็กเนี่ยครับจะรับส่งจากเรือใหญ่เพื่อจะขึ้นเพื่อจะเปลี่ยนเรือเพื่อจะเข้ามาสู่
พระพา
ขึ้นพระพลา
ครับผม
นี่วัดราชบุรณะป่ะครับ
ครับใช่ครับฝั่งอันนี้อันนี้ถ่ายนี่คือตรงนี้คือศาลากลางฝั่งศาลากลาง
อ๋อ
แล้วก็เรือลำนี้ก็จมน้ำลงไป
อ้าว
ฮะคือพอหลังจากการใช้เสร็จก็มีการเอามาเก็บไว้แล้วบาง
ฮะ
ก็สักพักหายเรื่องราวเหล่านี้ก็หายไปจนถึงปีสองห้าสองเจ็ด
ครับ
ก็มีการขุดคือมีคนไปเจอเรือก็มีการช่วยกันใช้ทหารสามร้อยคนช่วยกันจับคือคนไปดำน้ำจับปลา
อืม ฮะ สามร้อยคนเลยเหรอฮะ
ใช่ครับจับปลาแล้วเจอเรือก็เลยแต่
ฮะ
ดึงขึ้นมาไม่ได้ก็ต้องใช้ทหารสามร้อยคนจากค่ายทหารนะครับช่วยกันยกดำลงไปในแม่น้ำน่านแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็มาทำการบูรณะแล้วก็แล้วก็มาตั้งไว้ที่วัดนี้นะครับแล้วก็มีความเชื่อกันว่าถ้าถ้าได้ลอดท้องเรือเนี่ยครับก็จะนำพาสู่ความรุ่งโรจน์
ฮะ ฮะ ครับ
คุณรอดหน่อยสิ
อ่าลอดฝั่งทุกอย่างทำอะไรสำเร็จธุรกิจบริษัทก็จะรุ่งร่ำรวยครับ
ละฮะ
ว้าย
อ่า
เรื่องผู้หญิงผู้หญิงละฮะ
ไม่เกี่ยว
จะไปตลอดรอดฝั่งไหมฮะ
ได้ได้สำเร็จอยู่แล้วครับ
สำเร็จอยู่แล้วผมต้องรอดเลยผมต้องรอดหน่อยนะฮะ
ระวังหลังปวดอีกนะ
หลังจะหายไหมฮะหลังจะหายปวดไหมฮะ
อันนี้เดี๋ยวมีที่นวดครับ
เหรอครับ โอ้ย
เอาไปบ้านเรารอบนึงเก้ารอบเหรอ
แล้วนั้นอีกเก้าเก้ารอบ
เอาไปเอาเลยเป๊กทำเลยเก้ารอบ
เป๊กเก้ารอบเลยครับผม
โอเค
เขาบอกเก้ารอบ
ฮะ
เก้ารอบ
ผมขอสำเร็จแค่เรื่องเดียวก็ได้ไม่ต้องเก้าเรื่อง
เขาบอกต้องเก้ารอบถึงจะได้เรื่องหนึ่ง
อ่า นะฮะมาเขาบอกว่าต้องรอดถึงเก้ารอบ
ครับผม
นะครับแต่ผมรอบเดียวก็แหกแล้วเอาไว้โอกาสหน้าผมมาใหม่นะฮะ
วันนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงฮะกลับมาเที่ยวพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่ง
ดีนะครับรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึงจริงๆเป็นคนชอบเที่ยวโบราณสถานอยู่แล้วแล้วก็ชอบเที่ยววัดอะไรอย่างเงี้ย
ปีใหม่แล้ว
เป๊กก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความสุขกันมากๆนะครับแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ครับผม
ดีใจมากที่ได้เจอพี่ๆทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
เจอใหม่ครับ
ครับเอาล่ะเป๊กปีหน้า plan project ไว้ทำอะไรบ้างฮะ
ครับผมก็จะออกอัลบั้มใหม่นะครับก็มีซิงเกิลแล้วก็อัลบั้มใหม่แต่ตอนนี้ขอฝากการ์ตูนของพี่เบิร์ดนะครับ
เออเบิร์ดแลนด์เบิร์ดแลนด์
พี่เบิร์ดมีการ์ตูนเรื่องใหม่นะครับก็จะได้พี่เบิร์ดพากย์ด้วยเป็นตัวการ์ตูนพี่เบิร์ดแล้วก็จะ
แล้วเป๊กฮะ
เป๊กพากย์เป็นเด็กเกาหลีที่ชื่อฮุน
ฮุน
ครับแล้วก็จะมีเด็กฝรั่งที่เป็นชินชินวุฒิมีแก้มเดอะสตาร์นะครับมีพี่ป๊อปแครีสมีฟีฟี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้ำชาด้วย
โอเคโอเคโอเค
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ไม่แน่อาจปีหน้าจะไปเห็นเขา go inter แล้วนะฮะแล้วเราขอไปเยี่ยมบ้างนะฮะ
ยินดีครับยินดีครับ
โอเค
อยากจะบอกครับพรุ่งนี้ร่วมเขาดาวแล้วกันที่ช่องเก้านี่แหละครับนะฮะ
นะฮะ
แต่ก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีคนไทยปีนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าเราเจอสิ่งเลวร้ายมาตั้งแต่ต้นปีเลย นับตั้งแต่วันแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอให้คนไทยไม่เจอสิ่งที่ไม่ดีเจอแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลนะฮะเรียกได้ว่านึกอะไรสมปรารถนาทุกอย่างเลยแล้วกันไม่เจ็บไม่จน คุณหนุ่มบ้าง
เหมือนกันนะคุณมดดำนะขอมีความสุขกันมากๆนะครับวันสิ้นปีนี้นะฮะคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาสิ่งทิ้งสิ่งเก่าๆที่ไม่ดีไว้ในปีปีเก่าๆนะต้อนรับปีใหม่ๆกับสิ่งดีๆแล้วกันนะครับ
ครับส่วนบอกเก้าเล่าสิบของเราเราไปดูสิครับว่าปีหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ครับผม
นะครับอาจจะเพิ่มเวลามากขึ้นหรือเปล่าเปลี่ยนพิธีกรบ้างหรือเปล่า
นี่ไงนะฮะโอเค
เปลี่ยนพิธีกรหรืออะไรบ้าง
อาจจะมีมีมาเพิ่ม
อาจมาเพิ่มแต่เปลี่ยนอาจจะไม่เปลี่ยนจะเป็นใครบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีหน้าเรามีอะไรใหม่ๆในบอกเก้าเล่าสิบครับท่านผู้ชมครับเรามาเริ่มชีวิตใหม่ๆกันครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมฮะเราสามคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ ต้องขอขอบพระคุณโรงแรมอมรินทร์ลากูนนะครับซึ่งเอื้อเฟื้อที่พักกับพวกเราด้วยนะครับ
ช่วงบอกต่อ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
สำหรับแฟนๆรายการบอกเก้าเล่าสิบนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ดูรายการอยู่นะครับปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของพวกเราหลายๆคนเลยนะครับคือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่บทคิดมีกันแล้วกันนะครับสิ่งที่ผ่านไปก็ให้ผ่านไปอะไรที่ไม่ดีก็คิดว่าเป็นครูของเรา เก็บเอาไว้เอาไว้คิดว่าจะได้ไม่เกิดขึ้นกับเราอีก ถือว่าเป็นภูมิต้านทานของเราก็แล้วกันนะครับเราจะได้แข็งแรงปีนี้เป็นปีเถาะครับเป็นปีกระต่ายเฟื่องฟูสวยงามตากระต่ายแป๋วๆหูกระต่ายสวยๆได้รับฟังสิ่งดีๆขนกระต่ายฟูๆพวกเราก็จะได้เฟื่องฟูกันขอให้พวกเราคนไทยทุกคนมีความสุขมากๆโดยเฉพาะแฟนรายการนะครับ มีสุขภาพที่ดีครับสุขภาพที่ดีสำคัญที่สุดในโลกเลยนะครับสุขภาพดีแต่ทำให้ฝันทุกคนเป็นจริง Happy New Year ครับสวัสดีปีใหม่ครับ